กลับมาว่ากันต่อนะครับกรุณาเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาผ่านหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
เพราะผมจะมีแสตมป์หลวงปู่ทวดมอบให้ ดีไหม
ค่ะ ดีค่ะเป็นสิริมงคลกันนะคะ
อยากได้ไหมอย่างนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นสิริมงคลจริงๆไปรษณีย์ไทยนะครับ
ค่ะ
เสริมสิริมงคลรับศักราชปีใหม่ 2558 แก่คนไทย ด้วยการจัดทำแสตมป์ชุดหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ ทุกดวงมีความพิเศษ ไปรษณีย์นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกและเมตตามหานิยมนะฮะ
ใช่ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ที่พระอุโบสถวัดปราสาทบุญญาวาสสามเสนค่ะ ต้นกำเนิดพระเครื่องหลวงปู่ทวดปี 2506 ที่มีพุทธคุณแคล้วคลาดพยันอันตรายนะคะ
แสตมป์ที่ว่านี้เป็นพระ เป็นภาพพระรูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างไห้ปี 05 ซึ่งรู้จักกันในนามหลวงปู่ทวดหลังเตารีด
พิมพ์ด้วยเทคนิคปั๊มดุลนูนและเคลือบเงาองค์พระทรงคุณค่าน่าสะสมค่ะ มีความเชื่อว่าผู้ที่มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดในครอบครองจะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
และแน่นอนครับสำหรับนักสะสมเชิญชวนนะครับอันนี้ก็เป็นต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับราคาก็ดวงละ9 บาท
เต็มแผ่น 20 ดวงก็ราคา 180 บาท จัดพิมพ์เพียงแค่ 50,000 แผ่นเท่านั้นค่ะ
นั่นแหละฮะ
นอกจากนี้ยังมีแผ่นชีทที่ระลึก 15 บาท ซองวันแรกจำหน่าย 17 บาท แล้วก็อัลบั้มชีท 39 บาทนะคะ
นั่นแหละฮะ อันนี้สำหรับท่านที่สนใจเห็นไหมฮะนี่พิมพ์นูนฮะ
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะพิมพ์ดุลนูนเคลือบเงาองค์พระ
นี่เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์นี้เนี่ยรุ่นยอดนิยมเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่ครับอ้าว มอบให้ท่านผู้ชม10 ท่าน
ค่ะ
แต่ละท่านได้ชุดได้1ชุดนะครับท่านผู้ชมฮะแบบนี้
แบบนี้ใช่ค่ะเรียกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาค่ะ
นี่ครับ นะฮะอ้าวเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามานะครับท่านผู้ชมฮะ จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรอันนี้เราตอบแทนท่านผู้ชมกันละกันจากไปรษณีย์ไทย